ไปดูในพื้นที่ของจังหวัดสงขลากันบ้างนะครับ โดยเกษตรกรจังหวัดสงขลาต่างก็ดีใจที่รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ ยืนยันจะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้คิกออฟมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรที่ถือครองเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 5 ปี มาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ โดยได้จัดพิธีส่งมอบพร้อมกันทั่วประเทศรวม 67 จังหวัด ผ่านระบบ Zoom Conference Meeting จากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานและร่วมส่งมอบโฉนดให้แก่เกษตรกรพร้อมกันทุกจังหวัด สำหรับจังหวัดสงขลาสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสงขลาได้จัดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินให้แก่เกษตรกรและมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก. 4-01 ไปแล้วจำนวน 23,945 ราย 33,620 แปลงครับ เนื้อที่ประมาณ 304,341 ไร่ ซึ่งในปีนี้ได้ปรับปรุงให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์สปก. 4-01 ระยะเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปีมาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 120 ราย 439 แปลง เนื้อที่กว่า 1,045 ไร่ นอกจากนี้ยังได้มอบพันไม้เศรษฐกิจต้นตะเคียนทองเพื่อให้เกษตรกรนำไปปลูกในที่ดินของตนเองอีกด้วยครับ
นายมนตรีศรีเพชรใสปฏิรูปที่ดินจังหวัดสงขลากล่าวว่าการเปลี่ยนจากเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 มาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินมากขึ้นซึ่งการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์มาเป็นโฉนดสิทธิประโยชน์ต่างๆยังเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือจากเดิมเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 สามารถนำไปค้ำประกันเงินกู้จากสถาบันการเงินของรัฐได้เฉพาะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.เท่านั้นแต่โฉนดเพื่อการเกษตรสามารถยื่นขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินของรัฐได้มากขึ้นวงเงินสินเชื่อสูงขึ้นขณะเดียวกันทางสปก.ได้ทำข้อตกลงกับกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้สามารถใช้โฉนดเพื่อการเกษตรค้ำประกันผู้ต้องหาได้อีกด้วยรวมถึงสามารถโอนให้กับทายาทหรือหากถือครองโฉนดครบ2ปีสามารถโอนให้กับเกษตรกรรายอื่นเพื่อให้มีที่ดินประกอบอาชีพแต่ต้องนำไปใช้ในการทำการเกษตรเท่านั้นและอยู่ภายใต้กฎหมายและระเบียบของสปก.ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรที่ได้รับมอบโฉนดไปแล้วนำที่ดินไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเพื่อสร้างอาชีพและสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว
เราเรียกเอกสารสปก 4.01 นะครับ ก็ความแตกต่างก็คือ ฉบับเดิมนะครับ จะมีคำว่าสปกอยู่บนมุมด้านฝานะครับ แล้วก็เป็นครุฑสีแดง นะครับ แล้วก็เขียนว่าหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์แต่ว่า เมื่อเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วครุฑจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไม่มีรหัสเขียนไว้ที่มุมด้านฝานะครับ ก็ เป็นหนังสือแสดงสิทธิ์นะครับให้แก่เกษตรกร ทำกินในเขตสปกนะครับ เป็นการเพิ่ม สิทธิประโยชน์นะครับ ที่เกษตรกร จะได้รับจากเดิมนะครับ อย่างเช่นเราสปก 4.1 เนี่ยกู้ธกส ได้ เนื่องจากเราไปทำ MOU กับธกสไว้นะครับ แล้วก็ จำนวนเงินที่เราธกสอนุมัตินี่อาจจะเป็นจำนวนครึ่งเดียวของราคาโฉนดแต่เมื่อเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วนี่ชัดๆก็คือ มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ย เมื่อ เกษตรกรได้รับไปแล้วถือครองครบ2 ปีนะครับเขาสามารถเปลี่ยนมือให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ทายาทตามกฎหมายนะครับ แต่บุคคลนั้นต้องเป็นเกษตรกรนะครับ สามารถรับได้นะครับ มันก็จะทำให้มูลค่าที่ดินเนี่ย เพราะมันหมุนเวียนได้มันหมุนเปลี่ยนมือได้เพิ่มขึ้นนะครับ ดังนี้ธกสก็สามารถ อนุมัติวงเงินที่สูงขึ้น 70-80% นะครับ แล้วก็ ที่ชัดๆอีกอันก็คือที่ผมเรียนไปแล้วก็คือสามารถเปลี่ยนมือให้คนนอกได้ที่ไม่ใช่ทายาท แต่ต้องเป็นเกษตรกรนะครับ แล้วก็มีหลักเกณฑ์ถือครองที่ดินตามหลักเกณฑ์ของสปกนะครับ คือครอบครัวไม่เกิน50 ไร่ อันนี้ก็คือทำให้ที่ดินมูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้นนะครับ
ด้านเกษตรกรที่มารับมอบโฉนดเพื่อการเกษตรในครั้งนี้นะครับต่างก็ดีใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาอาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินของรัฐมาตลอดชีวิต หลังจากได้รับการตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อทำเกษตรกรรมนะครับบางรายเนี่ยปลูกต้นยางพารา บางรายปลูกต้นข้าว ปลูกต้นปาล์มน้ำมัน รวมทั้งสวนผลไม้นะครับมีรายได้ยังชีพ และส่งลูกหลานได้เล่าเรียน ที่ผ่านมาได้รับมอบเอกสารสิทธิ์สปก 4-01 ก็ดีใจมากแล้ว แต่หลังจากได้เปลี่ยนมาเป็นโฉนดก็ยิ่งดีใจมากกว่า และอยากขอบคุณรัฐบาลนะครับที่เห็นความสำคัญของเกษตรกร ช่วยเหลือให้มีรายได้และมีความมั่นคงในอาชีพ ยืนยันจะใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ไม่มีอะไรตอนนั้นไม่ได้ไปไล่ดินนั่นไว้กันเนี่ยได้ลูกก็ได้แบ่งให้ลูกได้ปันกันทำกินแต่จริงไม้ตั้งบ้านนี่ก็ไม่ นั่งนิดเดียวดิน <laughs> ไปได้ดินนัวบายใจมากเลย กับ
หลังจากนี้เนี่ยคิดว่าเราจะใช้ที่ดินนี้ให้เกิดประโยชน์ยังไงกับเราแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
กันนั่นแหละลูกเบอร์ ผมปลูกยางรถ นุ่มๆเนี่ยถึงเบอร์ยางมันตอนแก่ก็ตุ้นไม้ลาวลูกบันไดเนี่ยปลูกไม้ก็ ต่อไปเหล่าปลูกต่อไปเหล่านะครับ พอต้นยางแก่ถึงก็มัน ทำไม่ได้เลยก็ตุนไม้เหล่า <laughs> ปลูกไม้
ยางนี่เป็นรายได้หลักเลยใช่ไหมคะ
ครับได้รักกับได้รัก ขอบคุณรัฐบาลมากับได้มาช่วยเหลือคนที่ลำบากยากจนนะได้มีความทุกข์ขึ้นได้ มีเงินได้จ่ายได้ ไม่กัดโกงไปนะ <laughs> ไม่ก่อนลำบากแต่ก่อนเราเลยไม่มีร้อนไม่มีอันนั้น ว่างนี้ก็มันผลมีรายได้มั่งวันบ่ายกับอะไรกัน
แล้ว
ดีใจมากๆเลย
เป็นยังไงคะดีใจยังไงบ้าง
<laughs> ดีใจที่ได้เป็นโฉนด เป็นสปก.อยู่หลายปีแล้วตรงนี้มาวันนี้มาได้ เป็นโฉนดดีใจมากๆเลย
ดิน
ปลูกปาล์ม ปลูกปาล์มหมดเลย
เลยนะคะ
ค่ะปีว่า
ปีกว่าๆที่ปาล์มนะคะยังไม่ได้ให้ผลผลิตใช่ไหมคะ
จ้ะ มาใช่มายังไม่ได้
แล้วก่อนหน้านี้อะคะ
ก่อนหน้าในทำนา ทำนาอยู่ทุกปี
ค่ะ
ได้เป็นของตัวเองแบบนี้ได้เป็นโฉนดของตัวเองมันดีเลย
มั่นใจมากขึ้น
<laughs> ขอบคุณมากๆที่ได้ทำเป็นโฉนดได้ กับเจ้ากับเกษตรกร ขอบคุณมากๆ <laughs>